สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพบกับชื่อเพราะๆแนะนำประจำวันกันนะคะ วันนี้เรามีชื่อมาแนะนำด้วยกัน 9 ชื่อค่ะ ชื่อแรกนะคะ ภาคิน ความหมายคือ ผู้มีโชค มีกำไร ระสิน มีรสนิยมดี ไลลา ทำให้เบิกบานใจ กานดาวดี หญิงผู้เป็นที่รัก เทวิน ฉลาด ผู้เป็นที่รัก อนันดา หนึ่งและความสุขทั้งหมด ดาริน ของขวัญ นิสริน ดอกไม้ป่า วิน มีความสุข ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ